มาครับ มากิ๋นข้าวแลงด้วยกั๋นครับผม นี่ครับ ข้าวแลงวันนี้เฮามีหลายอย่างเน้อ อันนี้เตมเดียวนี่แอ๊บบ่าถั่วเน่าครับ แอ๊บถั่วเน่า แอ๊บถั่วเน่า อันนี้ลาบจิ๊นควายครับ ลาบจิ๊นควาย อันนี้อันแกงเห็ดแดงนะครับเนาะ นี่ครับ เห็ดแดงดอยบ้านเฮาเนี่ยวะ นี่ ชิมกันเหรอ นี่ อันตรายเหมือนกั๋น ผ่านเหมือนกั๋นนะ ว่ากิ๋นเห็ด กิ๋นเห็ดนี่นะ เพราะว่าแต่ว่ามีข่าว ออกข่าวก็เป๋นคนเจียงฮายเฮานี่ นี่ ตี้นี่นะ เหมาะแล้วครับผม ทีนี้แม่ว่า ชัวร์ 100% เลยบ่เนาะ นี่มันก็เห็ดแดงเหมือนกั๋นเนาะ เหมาะเลย กับแคบนี่ก็เหมาะนะครับ แคบหมูอุ่นๆ ร้อนๆ นะ ทอดคนเดียวครับ แคบนี่เนาะ แอ๊บถั่วเน่าครับ ไอ้มากของแอ๊บถั่วเน่า จ๋ำดีครับ ลำเนาะครับ มากิ๋นข้าวแลงด้วยกั๋นครับผม ลำเลยครับ